คุณโตเกียวมิวสิก EP ที่ 27 ผ่านไปแล้วกับโตเกียวลำซิ่ง ดีใจปลื้มใจหลายพี่น้อง ฝาก EP 28นะเด้อใครยังไม่ดู 28 ก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกใบพระคุณนี้จะไม่ลืมนะครับพี่น้องให้โตเกียวมิวสิคเขาได้ครับเคลื่อนกันไปเนาะบัตรใบหนึ่งกับเพื่อนหนึ่งกำลังใจครับพี่น้องนี่เลย ขอบคุณบ้านฮักผู้ใหญ่บ้านฟินพอยบอฟินด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกบ้านของลูกๆโตเกียวลูกไก่ทุกๆบ้านด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมจบไปแล้วนะครับผมก้องวายุขอขอบพระคุณครับผมที่ยัง support ก้องและก็เอ็นดูก้องและก็ให้มาลัยก้องนะครับผมขอบพระคุณทุกบ้านทุกบ้านเลยนะครับผมโตเกียวมิวสิกนะครับผมขอบพระคุณด้อมกำลังใจก้องวายุโตเกียวมิวสิกนะครับผมที่ยัง support ก้องที่ยังเอ็นดูและก็คิดฮอดและก็ฮักก้องนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณพี่ออฟ้าด้วยนะครับผมที่ยัง ที่ช่วยนะครับผมที่ช่วยทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าบ้านก็ช่วยนะครับผมต่อเติมบ้านขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ EP ที่20ครับ
กรุณาลดเสียงค่ะ สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลนะคะ ขอกราบขอบคุณมาลัยทุกบาทแล้วค่ะ แล้วก็บาททุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้โตเกียวลำซิ่งนะคะ ทุกคน EP ที่ 27 ค่ะม่วนบ่ค่ะพี่น้องค่ะเชียร์ทีมไหนเม่นขอมานะคะ ขออนุญาตขอบคุณมาลัยนะคะอันดับแรกขอบคุณมาลัยจากมีนานะคะพอดีว่ามันขาดพี่น้องก็เลยต้องมัดนะคะ ขอบคุณมาลัยจากมีนานะคะ ให้น้องน้ำตาลขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากแบบว่าหลายๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวหนูโพสต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลนะคะพอดีว่าป้ายมันเปียกค่ะ ก็เลยได้เปลี่ยนป้ายใหม่พี่น้อง ที่จริงทำป้ายมาสวยมากแต่ว่าป้ายมันเปียกก็เลยได้เปลี่ยนใหม่นะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลขอบคุณแม่แม่เดือนแล้วก็แม่แม่แอดมินนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากพี่น้องมันเปียกอยาดาหนูเด้อ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักอนงนานะคะ มันเปียกนะคะ ก็มันก็เลยแบบว่าขาดนะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักอนงนานะคะ ขอบคุณแม่แม่แอดมินทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องจะเป็นไงบ้างคอมเมนต์แล้วก็ทักแชทส่วนตัวมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่นะคะ วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะแม่แม่แอดมินบ้านฮักเต้าตัวเล็กนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะมาลัยจากบ้านฮักเต้าตัวเล็กทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือว่าช่อดอกไม้สวยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณแอดมินพี่ปุ้ยขอบคุณแม่แม่แอนนะคะ ขอบคุณแม่น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณแม่เจนนี่นกด้วยนะคะมาจากต่างประเทศที่โอนมาลัยออนไลน์มาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิคค่ะขอขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้องซีแกมแฟมิลี่แล้วก็ขอขอบคุณมาลัยจากแม่ออมเกาหลีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องซีแกม แล้วก็ขอขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะที่มอบให้กับโตเกียวมิวสิกในวันนี้ พวกเราดีใจมากนะคะที่ว่าคนดูเยอะมากครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือทีมบีชนะขอบคุณครับ
โอ้
คือสิบาจะของสนา
เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังไหนเนี่ยค่ะ มือนี้การแสดงของทีม A และกับทีม B นะคะสำหรับโตเกียวลำซิ่งของพวกเข้านะคะ วันนี้ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆนะคะ ทุกๆคนสู้ผู้ทุกคน ขอบคุณที่ให้กำลังใจของเฮาทีมงานนะคะ มือนี้สู่แห้งเพราะว่าฝนกระตกค่ะ พี่น้องค่ะ มือนี้ขอบคุณนะคะ มาลัยจากแม่ฮักนะคะ ขอบคุณมีเอนะคะ ขอบคุณมีเอขอบคุณ พี่แจ็คกี้นะคะ ขอบคุณดอมเต่าตาหวานล่ะค่ะขอบคุณพี่นิกกี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากแม่แม่พี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ มือนี้เป็นจังไหนมวนแห้ง รีวิวเนเดอร์นะคะ ฝากไว้นำ EP หน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมรอรับชมติดตามนะคะ ไปก่อนค่ะปฐมบันเทิงศิลป์หายูพี่น้อง
เฮ้ยเฝ้าไปเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ มาไล่บานครับผู้ชินจังเด้อครับ แล้วก็ขอบคุณแม่จันแม่วราแม่พร พี่แนนแม่กุลนะครับ แม่แม่แม่กนิกาสู้สุขแม่นะครับ เอยบถึงเอยหลายซื้อนะครับ แม่เหลิมแม่โดมน้ำนะครับ เราก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับบ้านฮักคุชินจังนะครับ ที่ support ผมตั้งแต่มือแรกจนถึงมือนี้นะครับ ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ
มามา
ครับผมสวัสดีครับน้องบอลโตเกียวนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะครับผมที่คอยสนับสนุนแล้วก็ support กันอยู่ตลอดเวลาด้วยครับผมมันก็ขอบคุณจากใจอีหลีถึงบ่คอยโผล่ไปหน้ากล้องตามคอนเสิร์ตส่ำใดนะครับช่วงนี้ติดเรียนเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมที่ยังสนับสนุนแล้วก็ support กันอยู่นะครับขอบคุณหลายๆครับ
ยังบีบแน่บีบแน่นะมาครับผม
ครับครับกีตาร์เองก็เช่นเดิมเช่นเคยครับขอบคุณ ทุกๆบ้านฮักนะครับที่ให้เราทุกๆวันนี้ก็ เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกีตาร์ก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับคนที่รักแล้วก็เอ็นดูกีตาร์นะครับแล้วก็กีตาร์เองก็จะตั้งใจทำงานให้ดียิ่งๆขึ้นไปแล้วก็ทำงานเพื่อองค์กรหวังว่าทุกๆคนจะรักแล้วก็เอ็นดูกีตาร์เช่นเดิมเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ
มา
ครับผมสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักมามีฮักเบบีนะครับผม จากมัมฝนแล้วก็จากมัมน้อยด้วยนะครับผมแล้วก็จากพี่พัชรีด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทอง1 บาทด้วยนะครับผมจาก
เย่แล้ว
ย้อนหลังงานวันเกิดนะครับวันนี้ก็คือของบ้านฮักมามีฮักเบบีนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้คือพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับรักทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับลีโอโตเกียวมิวสิกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณไปยังมาลัยจากบ้านฮักน้องลีโอมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บ้านฮักน้องลีโอนะครับแล้วก็ พี่แจนแล้วก็พี่เฟิร์นนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณไปยังทีมงานทุกฝ่ายนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกะมื้อนี้เป็นยังไงครับม่วนบ่ครับหมอแคนมื้อนี้กะหมอแคนฝึกหัดครับแต่กะเดาเต็มที่สู้ทีมบีได้แน่นอนครับผมกะมื้อนี้กะขอบคุณสำหรับกำลังใจหลายๆด้วยครับจากแม่นิดนะครับแล้วก็หลาย ๆ คนที่เข้ามาให้กำลังใจหน้าเวทีครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากทางบ้านนะครับ แล้วก็ทางบ้านฮักด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ครับกำลังใจจากบ้านฮักร้านหินคุณสโตนครับแล้วก็กำลังใจจากมั่มฝนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ จากบ้านฮักเต้าอ้อนของน้องเวฟเองนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าครับ ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กันอีกทุกๆ EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ตอนนี้ EP 27กะแล้วไปแล้วนะครับแม่ๆครับผมเป็นจังไดเนาะสู้น้องยูริครับผม น้องยูริขอขอบคุณช่อดอกไม้จากแม่แววด้วยครับผมแล้วก็มาลัยจากบ้านฮัก support น้องยูรินะครับผมแล้วก็จากบ้านฮักแพงน้องยูริครับแล้วก็บ้านฮักหนึ่งบ้านฮักสองน้องยูริด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ด้วยสบายดีเด้อก็ฝากถึงมีรักแฟนเพลงเนาะของโตเกียวมิวสิกเนาะก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจทุกคนนะครับ อาจจะบ่เห็นหน้านะฮะมื้อนี้อาจจะบ่ได้เป็นอหย่างที่บื้อหวานเนาะแต่ว่า
ก็ทำเวลา
ก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจเนาะที่มอบให้โตเกียวมิวสิกบ่ว่าจะเป็นผมนะครับแม็กซ์รันโตเกียวมิวสิกหรือว่าสิมอบให้ทุกๆฝ่ายบ่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังของทีมงานโตเกียวมิวสิกอย่าหัวที่ละโอ้ย พี่น้องบาวเบลเล่าหัวเฮาอะนะ ฝากให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้กับโตเกียวมิวสิกนะครับถาดพี่เบ้นหัวนะเด้อ ก็เห็นแล้วหัวตลอด <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาเบียบ ครับผม
สวัสดีค่ะครูจุนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะ จากบ้านฮักครูจุนนี่นะคะ ล่าสุด มีผู้ตกก้นไม้เพิ่นว่าขอบคุณนะคะ จากพี่นิกกี้นะคะ บ้านพี่กีตาร์นะคะ อันนี้นะคะจากพี่เจนเกาหลีค่ะ จากพี่สุคนสวยขอบคุณนะคะ ที่เมตตาจุนนี่นะคะ บุญคุณนี่จุนนี่สิบ่ลืมพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณสำหรับมาลัยน้ำใจวันนี้นะครับ ขอบพระคุณสำหรับ พี่นิกกี้นะครับ อังกฤษนะครับ บ้านฮักพี่กีตาร์นะครับ ผมแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับแม่แม่พี่พี่ๆบ้านฮักน้องน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิกนะครับกราบขอบพระคุณแม่แม่ๆฝากเอ็นดูน้ำอุ่นคนนี้ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกทุกท่านนะครับผมกับจบไปแล้วเนาะสำหรับ EP ที่ 27 นะครับโตเกียวลำซิ่งนะครับก็
แม่นครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวกับ FC โตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับผมนะครับเหวินรณกรวีศรีนะครับผมมาในโปรเจกต์2นะครับผมเป็นอย่างที่เซอร์ไพรส์มากเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นแฮงครับวันนี้เท่ากับมีอุปสรรคในเรื่องของสายฝนนะครับแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่อุดหนุนโตเกียวมิวสิกด้วยดีตลอดมานะครับผมแล้วก็เจอกัน EP หน้าเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ